อยู่เป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตอะ อยู่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะทุกครั้งอะว่าอยู่ต้องได้บทเรียนอะไรบางอย่างแน่นอนผ่านมาสิบปีแล้ว
ซวย ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรเยอะ ตอนนั้นอะที่ผมโคม่าอยู่ แล้วผมตื่นมาสองเดือนพี่สองเดือนนี่ผมจำอะไรไม่ได้เลย
พี่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะพี่คิดว่าคุณตายแล้ว
ฮะ
คุณปลาวาฬประสบอุบัติเหตุ รถไปชนกับเสาไฟฟ้า อาการสาหัสเลยนะฮะ
แล้วพี่ก็ทำใจหนักมากว่าโอ้โหน้องเราวันนั้นจะไม่อยู่แล้วนึกถึงลูกตอนนั้นลูกยังเด็กมาก
ฮะ ใช่
แล้วพออยู่กลับมาได้คือเราแบบโอ้โหใช้คำว่าปาฏิหาริย์นะในวันนั้น
ฮะวิญญาณผมอยู่นอกตัวผม วิญญาณกลับเข้ามาในตัวไม่ได้พี่
เฮ้ยคืออะไรพี่ไม่เข้าใจเวลาเรารับสมัครคนเราดูจากอะไรบ้าง
ไม่แคร์เรื่อง ซี วี ไม่แคร์เรื่องอะไรผมขอ sparkle in the eyes ขอ passion ขอความอยากความหิว
แล้วแล้ว เอช อาร์ รู้ได้ไงว่านี่คือ passion อะไรที่ทำให้เขาอยู่มันจะมีทั้งแบบชอบอยู่กับไม่มีที่ไป
บางคนอยู่กับผมมาหกเจ็ดปีออกไปอยู่องค์กรใหม่ได้เงินเดือนมากขึ้นประมาณ สามสี่พัน ห้าพัน บาท
อืม
แต่เขาไม่ชอบ vibe environment ของการทำงานที่ใหม่เขากลับมามาหา
ไอดีใจมากกว่านี้ยี่สิบปีศรีพันวาและในเวลาเดียวกันชีวิตอยู่หลังจากนั้นไปอ่ะไอไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยม
ครับ
อยู่เป็นเหมือนแมวเก้าชีวิตอย่างแท้จริง
ฮะฮะใช่ครับ
วันที่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์
ใช่ครับ
ที่แม่บ้านอยู่เป็นห่วงอยู่มาก
ฮะ
แล้ววันที่เกิดเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งที่มันเหมือนกับชีวิตจะไปหลายครั้ง
ฮะ
ก็เลยอยากจะถามอยู่ว่าอยู่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะทุกครั้งอะว่าอยู่ต้องได้บทเรียนอะไรบางอย่างแน่นอนผ่านมาสิบปีแล้วเนี่ย
ซวยผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรเยอะ
อืม
ใช่ครับเจ้าเจ้ากรรมนายเวรเยอะแล้วก็มีมีสิ่งคุ้มครองเยอะ
นั่นไง
ใช่ครับ
ก่อนจะเข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรในอดีตอยู่อยู่คิดเรื่องนี้ไหมหรือว่าเปล่าตอนแรกคิดว่าเป็น accident accident
ไม่ครับเพราะว่ามีคนที่เขารู้เรื่องนะฮะเขาเคยบอกผมว่าชาติก่อนๆเนี่ยคุณวานทำอะไรไม่ดีไว้เยอะนะ
อืม
คือเหมือนเป็นทหารไงพี่
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดแม่ทัพสั่งให้ไปทำลายเมือง
ก็ไป
ผมผมทำลายเผาทิ้งแล้วผมก็ฆ่าคนทิ้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เจ้าเจ้ากรรมนายเวรเยอะมาก
อืม เออ
ใช่ครับ
แล้วในชีวิตชาตินี้มันก็ reflect กลับมาแต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนคุ้มครองด้วย
ฮะ ใช่ครับ
เพราะเขาคงมีอะไรดีๆที่ผ่านมา
ใช่ครับ
น่าสนใจเพราะถ้าสิบกว่าปีแล้วเราคุยเรื่องนี้อาจจะแบบงงนะแต่วันนี้พอเห็นภาพแล้วว่าแล้วมันช่วย
ฮะ
protect อยู่ได้เนาะ
ใช่ครับ
และหลังจากทุกเหตุการณ์วันนี้เจอหรือยังว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่จะ react กับมันยังไงอะ
นิ่ง
เออ
นิ่งก่อนถ้ามีปืนเขาผมผมวิ่งก่อน
<laughs>
ใช่สัตว์มาก็นิ่งก่อนเฮ้ยมีอะไร
อ่ะถ้าไม่ปืนก็วิ่งก่อน <laughs> นิ่งแล้วคิดอะไรต่อ
ใช่ใช่ใช่วิ่งก่อน ก็ปล่อยมันให้ให้มันมันโผล่ไปแต่ถ้ามันยิ่งเข้ามาใกล้ก็อาจจะโดน
เออ
ใช่ครับ
เออแต่สมัยก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่หมอนก็ลุยเลย
ลุยเลย
ใช่ครับ
ก็มันมากับกาลเวลา
ใช่ครับ
เนาะมันมากับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันมี มันมีหลายๆเรื่องที่คนแบบติดตามคุณมาโดยตลอดแล้วเขาก็บอกโอ้โหปลาวาฬนี่เก้าชีวิต แม่รักอยู่มากนะ
ฮะ ก็พ่อแม่ทำบุญไว้เยอะครับ
แม่รักคุณ
ใช่
they're like your they're like your angels
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อแม่นี่เหมือนกับเทวดานางฟ้าเลยอะ
ใช่ครับ
ปกป้องอยู่ตลอดอะ
ใช่ครับ
เขาเล่ามาว่าเวลาอยู่อยู่รู้ไหมว่าตอนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาเป็นยังไงอยู่พอจะรู้ไหมพี่น้องเล่าให้ฟังไหม
ไม่เรา
อืม
เขาเขาทำบุญไปปล่อยปลาไปโอ้ทำทุกอย่างหาพระไปอย่างเงี้ยฮะตอนนั้นอ่ะเอ่อที่ผมโคม่าอยู่แล้วผมตื่นมาสองเดือนพี่สองเดือนนี่ผมจำอะไรไม่ได้เลย คือผม autopilot ผมจำพี่ได้อ้าวพี่วู้ดดี้เป็นไงแต่วิญญาณผมอยู่นอกตัวผม วิญญาณกลับกลับกลับเข้ามาในตัวไม่ได้พี่
เฮ้ยคืออะไรพี่ไม่เข้าใจไอ้ทุกทุกที่สองเดือนที่อยู่โคม่าจำได้ไหมแล้วตอน
คือ เอ้ยผมผมโคม่าสามวัน
อ่ะโคม่าสามวันแล้วอะไรต่อ
แล้วผมก็ตื่นมา
เออ
ตื่นมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็ดึงนี่ออก แล้วก็ผมก็อยากกลับบ้านผมก็พยายามจะหนีออกออกจากโรงพยาบาลพี่แล้วเขาเขาให้ยาผมเยอะมากจนผม hallucinate แล้ว เขาก็ยอมให้ผมกลับบ้าน พอผมกลับบ้านไป ผมก็ แบบเนี่ยคุยกับพี่อย่างเงี้ยแต่ผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่สมองผมเสื่อมไปสองสองเดือน แล้วเพิ่งมาจำได้คือรถผมชนตอนวันที่สิบสามแต่ผมจำได้วันที่สิบเอ็ดเมษ
อืม
สิบสามมาร์ชถึงสิบเอ็ดเมษผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่ผมก็มีคนดูแล ตอนที่ผมอยู่ คือผมกลับบ้านไม่ได้คือผมฝันเลยพี่ว่าเนี่ยผมจะกลับไปที่เกาะนู้นน่ะซึ่งมันเป็นบ้านแต่มันกลับไม่ได้ จะเช่าเรือก็เดี๋ยวเรือเสียบ้างเดี๋ยวน้ำแรงบ้างเดี๋ยวพายุเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังผมบอกเอ้ยเดี๋ยวกูว่ายดีกว่าแล้วกูผมก็ว่ายกลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วจำได้
ฮะอยู่ว่ายจากไหนไปไหน
ใช่ แบบบ้านผมจะมีเกาะตรงนั้นใช่ไหมพี่
เออ
เห็นเกาะ
ตรงหน้าศรีพันวาเหรอ
ใช่ มันก็เหมือนนั้นเราจะกลับเกาะเกาะนี่คือร่างกายเรา
เออ
เกาะนี่คือร่างกายเราแต่เราคือวิญญาณที่ลอยอยู่
เออ
แล้วก็แล้วผมก็มีคนดูแลนะพี่ตอนที่ผมฝันหรือตอนนั้นก็มีคนดูแลเพราะเจ้าที่ผมเนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้าสิบสององค์พี่ ให้ผมอยู่ผมก็อยู่นะ
อืม
เขาก็ดูแลเอาอาหารมาให้กินนวดขานวดอย่างเงี้ยดูแลเยอะๆไปยังยังไม่พร้อมยังเหนื่อยอยู่ในฝันเนี่ยคือผมผมจำจะจำน้ำขึ้นน้ำลงได้
อืมอืม
บอกเฮ้ยน้ำลงไปลงผมว่ายตอนน้ำลง
อืม
พอกลางทางน้ำมันขึ้นมันก็ดันผมขึ้นไปแล้วก็จำแล้วตื่นขึ้นมาแล้วเจอพ่อ
เออ
ฮะ
ว้าว
คือผมผม analyze ว่าวิญญาณผมกลับมาเข้าตัวเองตอนนั้นนะพี่
วิญญาณได้ออกจากร่าง
เพราะสองเดือนนั้นผมไม่เคยเชื่อเลยว่ารถผมชน เขารูปให้ผมดูเฮ้ยรถชนรถชนอย่างเงี้ย ผมว่าเฮ้ยไม่เชื่อนี่แม่ง fake news โกหก
อืม
ผมนึกว่าผมผมโอเคไง แต่ตอนผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมเห็นเห็นพ่อผมยืนอยู่เฮ้ยป้ามาอยู่ห้องตอนตอนเช้าทำไมอ่ะ มืดอยู่อ่ะอ๋อก็ดูแลแกแกรถชนอ่ะบอกอ๋อเอาจริงเหรอ รถชนเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดูพ่อผมทำอย่างนี้หลายรอบมากเอารูปให้ดูผมดูรูป โอ้ my god ป้านี่รถใหม่เพิ่งทำเสร็จ ต้องซ่อมว่ะ พ่อผมก็รู้ว่าผมกลับมาไง
อืม
เพราะผมเห็นรูปรถผมบอกต้องซ่อมคันนี้ต้องซ่อมเสียดาย
อืม
เสร็จแล้วก็อีกสามเดือนสี่เดือน recovery เพราะเดินเป๋เลยพี่เดินเป๋แบบสมองมัน fuck up มากเลยนะพี่
อืม
ฮะ
พี่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะพี่คิดว่าคุณตายแล้ว
ฮะ
แล้วพี่ก็ ทำใจหนักมากว่า โอ้โหน้องเราวันนั้น จะไม่อยู่แล้วนึกถึงลูก ตอนนั้นลูกยังเด็กมาก
ฮะ ใช่
แล้วพออยู่กลับมาได้คือเราแบบโอ้โหใช้คำว่าปาฏิหาริย์นะในวันนั้น
ฮะ
แล้วเราก็รู้ว่าแม่จุ๋มก็แม่เนาะ ก็คงเครียดว่าลูกฉันคงไม่อยู่แล้วอะ
ฮะ ใช่เขาเรียกว่าผมตองไปแล้วพี่
เออ
ฮะ
แล้วแม่อยู่ต้องเจอกี่รอบอะ
ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยนะผมว่าเราโชคดีที่เรามีครอบครัว
ครับ
ที่ดูแล แล้วจริงๆอ่ะคนบอกว่าครอบครัวจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
บางทีก็ไปกันยากและลำบากพี่เชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมอง
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราคุยกันแบบเปิดใจ
ฮะ
ว่าอยู่รู้สึกไงรู้สึกไง แล้วพี่ว่าช่วงนี้ครอบครัวกับพี่กับแฟนกับ น้องชายเองอ่ะผมว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ลุยเต็มที่เนาะแต่ว่าวันนี้เรามองว่าเฮ้ยข้อดีของการทำธุรกิจครอบครัวคือ มันมีความ trust
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ได้คุยมันก็อาจจะห่างกันหน่อยเอ๊ะ
ห่างๆใช่
แล้วยิ่งโตไปก็ยิ่งมีมีหน้ากากเยอะมากใช่ป่ะแล้วมันก็แล้วผมว่าพอเรามา
ใช่ครับ
connect กันตลอดอะ
ฮะ
การการไปทำธุรกิจครอบครัวก็เยี่ยมเหมือนกัน
ใช่
คุณว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันคือดีเบตมาก professional ครอบครัวแต่มันก็จะมีบางครอบครัวที่อ้าวบางอย่างก็ต้องให้ professional เข้ามา run
ฮะใช่ครับใช่
เนาะแล้วก็บางอย่างครอบครัวก็ต้องถอยถ้าอยู่ทำไม่ได้อยู่ก็ต้องถอยแต่ไม่ใช่ว่าครอบครัวต้อง
ถอยครับใช่ครับ
control ทุกอย่าง
ตตอนนี้ผมให้ทีมผมผมแค่ตัดสินใจเล็กๆน้อยๆทีมผมมันจะเป็นคนที่ run ทุกอย่างและคอมเมนต์ได้หน่อยเฮ้ยอย่างงี้ อย่างเงี้ยคอมเมนต์นิดเดียว มันเป็น audit อะครับ ใช่
อืมงั้นงั้นก่อนหน้านี้คือเข้าไปลุยทุกอย่าง
ใช่ครับ
เนาะแล้วคุณก็มี vision
ครับ
มีภาพ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้วิธีการ recruit คนเอาตั้งแต่อันดับแรกเลยเพื่อเป็นประโยชน์เวลาเรารับสมัครคนเราดูจากอะไรบ้างในวันนี้นะ ที่เข้ามาอยู่ใต้เราที่เข้ามาอยู่กับเรา
ตอนนี้ผมให้ทีมงานสัมภาษณ์
โอ้ก็จะมี เอช อาร์ ดูเลย
เอช อาร์ เลยแต่ เอช อาร์ ผมบอกว่าไม่แคร์เรื่อง ซี วี ไม่แคร์เรื่องอะไร ผมขอ sparkle in the eyes ขอ passion ขอความอยากความหิว
เพราะว่าผมสัมผัสนั้นได้จากพนักงานทุกคนเลยอะ
ฮะ
มันคือ passion อะ
ฮะใช่ครับ
แล้วแล้วเอช อาร์ รู้ได้ไงว่านี่คือ passion
เขาจะบอกให้ คนนี้แบบประสบการณ์น้อยนะ แต่เขามาเขาตื่นเต้นมากเลยอ่ะเขาเขาแบบ เขาแบบ good vibe อ่ะ
เออ
ฮะ
แล้วพอพลังงานที่มันดีอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันแบบ contagious เนี่ยแล้วอยู่ดูแลเขาต่อยังไง เพราะว่าบางที good vibe พออยู่สักพักหนึ่ง มันก็จะเกิดความนิ่งเนอะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องเนี่ยแอบอยู่แล้วและในยุคเนี่ยวันที่มัน ในแง่ของเอ่อ คนในองค์กรเนี่ยที่มันมีทั้ง Gen Y
โหมีเต็ม เลย
Gen Z Gen X เยอะมาก How do you balance you balance ยังไงอะ
ก็
การการที่เขาให้แบบให้เขา remain that vibe ตลอดเวลา
ก็ต้องให้รุ่นพี่เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
รุ่นพี่ เนี่ยครับ ผมเพิ่งมีมีเอ่อ reunion ไป กับคนประมาณสองเกือบสามร้อยคนนะพี่ ที่ทำงานกับศรีพันวามาเกินสิบห้าปี
ทั้งอยู่และทั้งไปแล้วด้วย กลับมาใหม่
ไม่ครับไม่ อยู่กับศรีพันวามาสิบห้าปี
โอเค เออ
เพิ่งมี reunion เพราะเขาเขาแต่คนก็ไปอยู่บาบ้าหัวหินบาบ้านาใต้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีมีเกือบสามร้อยคนนะพี่ อยู่กันมาสิบห้าปี แล้วนอนก็เฉลี่ยห้าปีแปดปีเลย
อะไรที่ทำให้เขาอยู่เรื่อยๆ มันจะมีทั้งแบบชอบอยู่กับไม่มีที่ไป
ฮะ
และมองจากเลนส์ของผู้บริหาร How do you deal with that เขาเกิดเบื่อไหม เขาเกิดแบบ
เบื่อแล้วก็ถามว่าจะเปลี่ยนแผนกหรือเปล่า
อ่า
เราเราเราใช้ option หลายอย่างแบบทีมเสิร์ฟคนแรกผมอะ ใช่อ่ะชื่อไอ้หมาน
อืม
ผมเป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนแรกเลย เป็นลูกลูกลูกผู้ใหญ่บ้าน ผมว่าโหลูกผู้ใหญ่บ้านมาฝากลูกทำงาน ผมก็ ชักไม่แน่ใจเด็กเส้นไว้ก็เลยเลยสัมภาษณ์ เออ มันเป็นทหารด้วย แล้วมีช่วงหนึ่งเขาก็เบื่อชีวิต แบบเมื่อเมื่อสองปีแล้วเขาเบื่อ บอกเฮ้ยไอ้หมานมาคุยดิ มึงอยากทำอะไร ผมขอไป holiday ก่อนสักสักเดือนนะคุณวานบอกไปเลย อยากไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่อินเดียเช่ามอเตอร์ไซค์ดีๆใส่หมวกกันน็อกนั่น ไปเลย แล้วเขาอยู่กับผมมานานผมก็ แอบให้เงินไปนิดหน่อย
อืม
pocket money บอกมึงมึงกลับมา มึงอยากเลือกแผนกอะไรมึงเลือกเลย เราให้ option ของคน บางคนออกไป คืออยู่กับผมมา หกเจ็ดปีออกไปอยู่องค์กรใหม่ ได้เงินเดือนมากขึ้นประมาณสามสี่พันห้าพันบาท
อืม
แต่เขาไม่ชอบ vibe environment ของการทำงานที่ใหม่ เขาก็กลับมามาหา
อืม
ก็มันแล้วแต่สังคม
Woody เออ
สังคมกับ culture work culture
คือการทำบริการเนี่ย vibe สำคัญมาก
สำคัญมากพี่
พลังงานของคนที่เราเจอคนแรก พลังงานของล็อบบี้พลังงานทุกอย่างลิ่ง ทุกวันที่เราเดินทางเราไปเห็นนะ experience สำคัญมาก แล้วคนต้อง
ใช่ครับ
feel ได้ว่ามันมาจากใจเนาะ
ใช่ครับ
มันมีเหมือนกับ standard ไหมที่ศรีพันวาที่เนี่ยคือ vibe ของเรา เวลาอยู่ถ่ายทอดอะ กับคนที่อยู่ที่นั่นเขาจะรู้ว่าเนี่ย
โคตร
vibe ของเรา
ก็ enjoy talkative
อืม
อย่าอย่าไปนั่นแต่ขายคุยเรื่องคุยเรื่อง เรื่องราวโชว์โชว์ครัวบ้าง ห้องเธอเป็นไงอะไรอย่างงี้ชวนคุย
เออ
แต่ก็อย่าเพิ่งคุยเยอะตอนเขามาถึงปล่อยเขาเช็คอินเขาตื่นเต้นก่อน
อืม <laughs>
แล้วค่อยเข้าไปคุยอะไรเงี้ยต้องเป็น
เออ
timing ดี
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าต้อนรับคุยเยอะก็จะ บางคนบางคนอาจจะไม่ชอบ
ๆมันรำคาญพี่แบบไปโรงแรมแล้วโอ้โหนี่นี่นี่ครับกูอยากพักอ่ะ
อ่า
กูเข้าห้องกับแฟนอยากอยาก sexy time ก่อนอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาคุยได้ไหมครับอะไรเงี้ย ขอ enjoy กันนะเปล่า
ขอ sexy time
ขอ sexy time ก่อน
which is true
ใช่พี่
เพราะตอนอะไรไปกับโอ๊ตไปไปเที่ยวนั่นแหละแต่ว่าทีมงานอยู่น่ารักมากคือเขาก็ให้ข้อมูลที่เขาต้องให้ แล้วพอเข้าห้องปุ๊บก็ เราอยาก sexy time
ใช่
อยาก sexy time จริงๆเพราะว่าอยู่ก็ต้องดูด้วยใช่ไหมว่าเขาดูออกไหมว่าคู่ไหนเนี่ยเพิ่งคบกันเขาดูออกไหมว่านี่เพิ่งแต่งงานหรือว่าหรือต้องถามนิดนึง
ใช่ เออ ไม่เขาจะบอกก่อนว่าเป็นฮันนีมูนเป็นอย่างนี้มาก่อน
เออ
นะใช่ครับแต่ตอนเนี้ยพี่พี่จำได้ว่าตอนที่พี่พี่มาชอบสัมภาษณ์ผมแล้วผมฉีกไอ้ไอ้ checklist อะ
เออ
ตอนเนี้ยผมต้องใช้ใหม่ละ เพราะแม่บ้านเราเยอะขึ้นห้องเราเยอะเราเยอะขึ้นเราต้องกลับมาใช้
อืม
checklist ใหม่ละ
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่เนียบ
คุณรู้ไหมผมขอพูดความรู้สึกที่มีต่อศรีพันวาในวันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกวันนี้ที่ผมไปตามโรงแรมต่างๆทั่วโลก ผมยังนึกถึงวันนั้นที่ผม เอาชุดว่ายน้ำหรือแว่นมากองไว้ตรงอ่างเพราะผมเป็นคน เอ ดี เอช ดี กองเต็มเลยนะ
<laughs>
we're the same แล้วเสร็จแล้วผมก็ออกจากห้อง ไป เอ่อไปเดินเล่นสามสิบนาทีอยู่ แล้วกลับเข้ามาฮะ
จัด
ทำไมมันเข้าที่วะ
ผ้า
มันพับเก็บแห้งปั๊บ มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยใครมา
ฮะ
คุณไม่รู้เรื่องนี้แล้วอีกชั่วโมงผมทำใหม่ ผมก็เอาทิชชู่เนี่ย โยนไป
ลองดู
ย้อนลองลองลองแล้วผมก็บอกคุณ กลับเข้ามาใหม่อีกชั่วโมงนึง ฮะ เรียบ
ฮะ
แล้วเนี่ยมันคือ detail detail
ต้อง touch up ไง
มัน detail มากมัน touch up ทั้งวัน
ฮะ
แล้วพอผมเจอโรงแรมที่ touch up เดี๋ยวนี้นะสามวันครั้ง
โอ้ยงั้น
สี่วันครั้งไอเลยตอนที่
มันยิ่งรกให้พี่มันยิ่งทำยาก
อยู่ยุคที่ไอไปอยู่ Airbnb เนี่ยเพราะไอแค่รู้สึกว่ามันเออห้องนี้มันน่าคงดีแล้วก็จะมียุคที่ไอไป Airbnb แล้วก็ต้องกลับมาโรงแรม
ใช่ครับ
แล้วพอกลับมาโรงแรมทีไรไอรู้สึกทีมอยู่นี่คือแบบโคตรเป๊ะเรื่องเนี้ยแล้วเป็นครั้งที่ผ้าแว่นเนี่ยกลับมาแล้วก็ตั้งตะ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 
ลองให้
โอ้แล้วทุกวันนี้ว่าไอเห็นโรงแรมต่างๆคือทุกคนก็ก็เดินตาม
ครับ
เดินตาม มันยังเป็นแบบนี้อยู่แน่นอน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้แขกไม่อยู่หรือว่ามัน
ก็โทรเรียกตุ๊กตุ๊กก็ format เดิมโทรเรียกตุ๊กตุ๊ก โทรหาออเปอเรเตอร์ขอตุ๊กตุ๊ก หรือเดินมาที่ร้านอาหาร
ก็แปลว่าลูกเขาไม่อยู่ละ
เราก็จะบอกแม่บ้านว่าคนนี้ออกจากห้องเราช่วยไป touch up หน่อย ใช่ครับ ก็ standard เดิม
มีอะไรที่ touch up แล้ว you รู้สึกว่า feedback แล้วมันเขาประทับใจมากมาเท่าที่ you เคยอ่านมายี่สิบปีแล้วนะเนี่ย อันไหนที่เขารู้สึกว่า
ยี่สิบปี
wow you did this for us แบบ
มันมันเป็น standard มัน คนก็แบบ คือคืออย่างที่พูดว่าผมเจอเจอลูกค้าเยอะมาก ผมลงไปกินอาหารแล้วก็เฮ้ย how are you อะไรเงี้ยแจกของฟรีให้หน่อยอย่างเงี้ย and how's everything? How's your room? Oh, the the room is perfect you know and they always come touch up our room. How do you know? เขาก็ถามมันพี่อะ
ใช่ไหม
บอก no no it's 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 normal. You come to to the restaurant, we call the housekeeping to go touch up and everything เนี่ยเนี่ยครับ
เออ เออ เพราะไม่มีครั้งไหนที่ออกจากห้องแล้วกลับมาห้องรกเหมือนเดิม
ฮะ
หรือว่ามันต้องมีอะไรที่มันถ้ามีน้ำหยดหนึ่งเนี่ยมันก็จะหาย
ฮะ
ซึ่งผมว่าเนี่ยแหละคือ world class world standard
ครับ
หนึ่งในโรงแรมที่ world standard ของประเทศไทย
ครับ
แล้ววันนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปี ผมจะถามว่ามีอะไรที่อยู่อยากแบ่งปันบ้าง จากการได้เรียนรู้หรือว่าอยากจะบอกทุกคนเกี่ยวกับศรีพันวา twenty years, man.
twenty years
You started ตอน ยี่สิบอะไร
ยี่สิบสี่ตอนนี้ผมสี่สิบสี่แล้วพี่
เออ
เขายังไม่รู้อ่ะ ก็ขอให้ให้โรงแรมเป็นอย่างเป็นอย่างนี้มากขึ้น แบบ take care แขกดูแลแขก
อืม
attention attention to detail มากขึ้น เพราะยังไงผมก็ยังพูดอยู่ว่าว่าคนไทย service ดีที่สุดในโลก เรามีวัฒนธรรมมีมีใจที่กว้างที่สุดในโลก
อืม
ไปไปอเมริกามันก็ดีนะพี่ แต่มา hello hello how are you แต่คนไทยเนี่ยแบบ hi how are you มันจริงใจอะพี่
อืม
ครับ
นั่นนั่นคือบริการที่คนไทย
ใช่ครับ
ขาย แล้วก็นำเสนอ
ครับ
แล้วผมว่ายิ่งไปกว่านั้นคือมันมันทำด้วยใจนะ
ใช่ครับ
เออทำด้วยใจ แล้วที่น่าสนใจคือวันนั้นผมก็ไม่เข้าใจเรื่องคอนเซปต์ของโครงการบ้าน เพราะวันนั้นผมไม่ได้สนใจไงผมแค่มาเที่ยว
ฮะ
แล้วหลังๆตอนที่มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ไปสร้างบ้านข้างบนนั้น แล้วก็มีวิลล่าต่างๆมากมาย
ฮะ
ตอนนี้เรื่องของอสังหาวิลล่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีการเพิ่มเติมไหมหรือว่า
วิลล่าตอนนี้ผมสสร้างสร้างไปเอ่อสร้างเพิ่มสี่หลัง ขายไปแล้วสองหลัง
อืม
อีกหลังกำลังคุยอยู่ เป็นลูกลูกลูกค้าเก่ากำลังคุยอยู่ฮะ
อืม ครับ ครับ
วิลล่าที่ที่ศรีพันวาเนี่ยมมันเหมือนเขาเขาเลือกลูกค้าพี่
อืม
เขาเลือกลูกค้านะ
อืม
แบบวิลล่ามันเหมือนแบบเออลูกค้าคนนี้ชอบเอา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เขาบอกเลยไหมฉันจะเอาวิลล่าเนี่ย
บอกได้บอกได้ศรีพันวามี room type ยี่สิบ room type พี่ ผมสงสารเซลล์มากอะแบบยี่สิบ room type แบบปกติโรงแรมมันมีแค่สามสี่ room type ใช่ไหมนี่มียี่สิบ
เออ
room type อะพี่
เออ แล้วตอนนี้มีอะไรพิเศษอีกไหมยี่สิบปีเนี่ย
โอ้ยผมมีเวลามีมีเวลาแบบ เป็นวิลล่านะครับ แต่มันแยกกันอยู่อยู่คนละสี่หลัง ถ้ามีเพื่อนไปอยากได้ห้องไซส์เดียวกันก็อยู่วิลล่าอันเนี้ย
เออ
X ยี่ห้า
เออ
มันอยู่ปลายสุดของแหลม
เออ
แล้วเป็นเป็นสี่ห้องที่เหมือนกันมี และมีสระน้ำตรงกลางด้วยแต่
ปลายสุดของแหลม
ฮะ
มันไปทางไหนอะปาวาน
ก็จากลงตรงใต้
เออ
ฮะ
เป็นวิลล่าใหม่
หาเวลาใหม่เวลาใหม่
ใหม่กว่าของที่เราเคยไป
ใช่ครับ
เพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี้เหรอ
เพิ่งเปิดเมื่อประมาณสะสองสามปีอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับพี่
อ๋อเหรอโอเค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 
ใช่ครับ
แล้วเป็นวิวอะไร
วิวก็มีตะวันออกตะวันตกเพราะมันมีสองหลังอยู่ตะวันออก
เออ
สองหลังอยู่ตะวันตก
เออ
เป็นพูลวิลล่านะฮะแล้วก็มีสระน้ำตรงกลางเป็น
เออ
common pool
อื
ไว้มา hang out ด้วยกันเลยครับใช่ครับ
มโอเค good to know แล้วบาบ้าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
I ไม่เคยไป I ไม่เออไม่ใช่ตอนนี้มันมีหลายบาบ้าแล้วงงละหมายถึงว่าตรงตรงตรงตัวพังงา
ใช่ พังงาขายยากพี่ผมไม่เข้าใจพี่
เรียกว่า
เพราะว่าหาดตรงนั้นมันหาดที่สวยที่มากมากๆ แล้วก็ไปง่ายมากจาก airport แต่คนชอบไปเขาหลักกัน คนคนเขาจะไม่มองนาใต้ คือหาดนาใต้เนี่ยพี่สวยมากมัน private มาก มันมีแต่บ้านเช่ากับมีโรงแรมสักประมาณพันห้าร้อยห้อง
อืม อืม
คือผมตอนไปแรกมันเงียบมากเลย ผมก็เลยไปจัดงานไอ้ Circo Loco พี่
เออ
พอผมจัดงานเดือน Jan เดือนเดียวอะ ตอนแรกผม เขียนจดหมายไปขอขอ rate พิเศษบอกพี่ขอ rate พิเศษนะเขาก็ตอบมาคุณวาฬ ไม่ต้องห่วง เพราะ week week สองกับ week สามของ January มันคือระหว่าง New Year กับ Chinese New Year rate เราถูกอยู่แล้ว บอกไอ้มันพี่ขึ้นไหนก็ได้นะเพราะเดี๋ยวคนจะมาเยอะ ปีแรกเขาก็โอเค แล้วมันก็เต็มจริงๆพันห้าร้อยห้องนี้เต็มเลยพี่
ครับ กี่ปีแล้วสักโลก
Circo Loco ผมจัดมาห้าปีแล้วพี่
เออจำได้เลยว่าปีแรกที่อยู่ยังแบบ เอ๊ะอยู่ไม่เสร็จมาป่ะเออ ที่ว่าเฮ้ยพี่วูดดี้มันจะยังไงแล้วผมแบบ
ฮะ
ทำไมถึงตัดสินใจนำ ตัว festival นี้เข้ามา
เพราะว่า ผมชอบเที่ยวด้วย
อืม
ผมชอบ House Music ด้วย แล้วก็ผมคิดว่าผมมีที่ตรงนั้น ผมจะหา จุดขายของมัน จะเป็น wellness ก็ไม่เอา แต่เอาจัดคอนเสิร์ต แล้วผมรู้ว่าถ้าจัดคอนเสิร์ตคนมันจะมาเยอะ มันจะ drive economy ของนาใต้เท่านั้น
อื
ฮะ
ม
ผมก็เลยทำ ใช่ครับ
แล้วตรงนั้นเรียกว่าบาบ้า
บาบานาใต้
แล้วมีอะไรอีกที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับภูเก็ตนะวันนี้เพราะว่า you คิดว่าหลังจากนี้ไป เรื่องของการที่เศรษฐกิจมันถอยแล้วคน ต้องถูก lay off อะมันเกิดขึ้นไหม
มีบ้างแต่ก็มี มันไม่เหมือนโควิด
ใน industry เนี่ยใน industry เนี่ย
ช่วงโควิดเยอะ
อืม
โอ้ช่วงโควิดนี่แบบ ผมโดน pressure นะพี่ทุกคนโทรมาเฮ้ยต้องเอาคนออกต้องเอาอย่างนี้ออกอย่างนี้ออก ผมบอกเฮ้ยขอหน้าพนักงานทุกคนมาให้มาให้ผมดูหน่อยผมก็นั่งดูโหยังอยู่มาหกปีอยู่มาเก้าปี ผมบอกว่า ทุกคนอย่าอย่ามาเสือกกับผม ห้าวัน ทิ้งผมไว้บนเตียงห้าวันขอนอนแช่ เพื่อคิด ผมไม่เอาพวกคุณออก คุณสามารถมาว่ายน้ำกินอาหารที่ร้านอาหารได้ เราจัดทุกอย่าง ผมย้าย canteen มา ที่ร้านอาหาร มา enjoy แล้วก็เอาพนักงานมาช่วยดูแล
อืมอืม
คือตอนนั้นก็ตัดเงินเดือน ให้เบี้ยเลี้ยง
yes yes
แต่ใครอยากมากินอาหารก็มากินได้ พาครอบครัวมาชิลที่โรงแรมได้ ตอนนั้นผมโชคดีว่าผมรู้จักลูกค้ากลุ่มหนึ่ง แล้วมันไปบาหลี เป็นลูกค้าที่ผมเคยช่วยช่วยมา บอกเฮ้ย you I want you you to come to Thailand บอก oh we can't come to Thailand we try บอก no I, I'm gonna make sure you come to Thailand ผมก็เลย ทำไอ้ sandbox กับ villa quarantine ใช้เวลาสองเดือนอะผมต้องเข้าเข้ารัฐบาลเข้าอะไรเงี้ยสองเดือน แล้วทำ แล้วแล้วก็ทำสำเร็จ ก็ลูกค้าก็มาอยู่เต็มเลย ก็เป็นเป็นกลุ่มแรกที่มาอยู่ แทนที่จะสอง week quarantine เขาต้อง quarantine ห้าวัน แล้วเขาก็มา enjoy มาใช้เงินในภูเก็ต และใช้เงินกับศรีพันวาด้วยกับบาบ้า แต่ผมผมโง่เอง ผมรถชนครึ่งทาง ซึ่งผมรถผมก็เออไปเลย ก็เลยอดอดอดทำ พี อาร์
อืม
มูลค่าเยอะมากเลยหายไป
เออ
ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าวันนี้ทางศรีพันวาก็ไม่ได้ขยายในแง่ของหลาย ๆ แบรนด์ที่ต้องขยายขยายขยายเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ของศรีพันวาเนี่ยมันกับว่า เอาเอาเนี่ยแหละ ให้มันดีที่สุดเลย
ใช่ครับ
นะในวันนี้ไม่มีนโยบายในการสเกลไปนอกประเทศถูกไหม
move ต่อไปผมคือเมืองจีน เพราะว่า ก่อนที่ economy เมืองเมืองจีนจะจะ crash เนี่ย partner ผมเขาสร้างศรีพันวาที่ไฮนาน สร้างไปแล้ว ตอนนี้เหลือ structure อย่างเดียว เสร็จแล้วก็ economy พัง เขาก็เลยต้อง ต้องหยุดก่อน แต่ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ย เขาอยากสร้างศรีพันวากับบาบา สิบห้า โรงแรมภายใน สิบห้า ปีนี้
ยังไงนะศรีพันวาสิบห้าโรงแรม ในสิบห้าปี
ศรีพันวาหรือหรือบาบา สิบห้า โรงแรม
อืม
ครับ
ทั่วจีน
ทั่วจีนเพราะมัน
คอนเซปต์คอนเซปต์คืออะไร ก็คือศรีพันวาเลย
สิมาสิมา สิมาก็เป็น luxury หน่อย บาบาก็จะเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
เออ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่านี่น่าจะเป็น next step ที่ดีกว่าอยู่ไปยุโรปกว่าศรีพันวาไป ไปที่อื่นๆ แต่ว่า you เลือกจีนเพราะอะไร
เพราะจีนจีน advance สุด ยุโรปคือคือคือเมืองเก่าอะพี่
อืม
ไปมันต้องมี labor law มีโอ้โหมันยุ่งยากหมดกว่าจะขอ permit แต่อย่าง เมืองจีนมัน
อืม
move เร็วกว่าเยอะพี่
ว้าว
ใช่ครับ
จะบอกว่ามันมีหลายคอนเทนต์ที่พี่เห็นตอนนี้ไม่รู้เห็นใน TikTok ป่ะ ติดกับมาเก๊าที่มันเป็นเมืองที่เขานั่งไปประมาณชั่วโมงนึงอะมันมีทั้งสวนน้ำมันมีทั้งสวนสนเอ้ยสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุด มีทั้งเหมือน Sea World I was like ฮะ มันใหญ่มากอะ you
พี่ เมือง
It's like disrupt Disneyland ไปแล้วอะตอนเนี้ย
เมืองจีนคือ advance มาก คนจีน advance มาก แบบพูดไม่ถูกอะ advance จริงๆ ผมไปมา ผมไปมาสิบห้าปี ตั้งแต่เข้าห้องน้ำแล้วแบบเห็นอึอยู่บนพื้นอะตอนนี้ห้องน้ำ public สะอาดหมด คือเขาเขาเขียน handbook ใหม่ ให้ให้ทุกคนทำตัวยังไงพี่
แล้วก็ shift ทั้งประเทศเลย
ใช่ รถเมื่อก่อนรถเมืองจีนอะห่วยมากอะเดี๋ยวนี้มี บี วาย ดี มี Zeekr มีอะไรเต็มหมดอะรถแบบ advance มาก
อืม
ฮะ
ว้าว แล้วตัวโรงแรมมาตรฐานก็ก็โอเค service เขาไม่ใช่ไทยเนาะ
ไม่ใช่ไทย
แต่ว่า you จะเอา service Thainess เข้าไปใส่ในศรีพันวาและบาบ้าปะ
ใช่ แล้วก็ทำได้ เมืองจีนนี่คือ the world factory เขาเขาสามารถทำทุกอย่างแบบที่ Western Eastern ทำได้ เรื่องเรื่อง service อะเขา adapt ตัวเองได้เหมือนกัน
อืม you ว่า next phase จีนเขาอาจจะ service mind กว่าที่อื่น
เมืองจีนนี่มาแรงมากพี่ ผมผมไปโรงแรม partner ของพี่ที่ยูนานที่ดาหลี โอ้โห บอก ว้าว bro แบบผมรู้จักเขามาเกือบยี่สิบปีแล้วพี่ I I learn a lot from you
เออ
ผมก็ผมก็ flatter มากเพราะ service เขาสุดยอดพี่
เออ
อาหารก็สุดยอด service เขารับแขกโหสุดยอด
ต้องไปติดตาม คุณทำให้ผมอยากไปทัวร์แล้ว
ใช่
เพราะล่าสุดไปก็หลายปีแล้ว แล้วไปก็ว้าวมากแบบ I ไปฉงชิเอ้ย I ไปเฉิงตู I แบบว้าว แล้วเดี๋ยวตอนนี้
มัน advance มาก
yes I คิดว่าถ้าคนไทยเนาะมี budget วันเนี้ยถ้าถ้าคนไหนที่สมมุติว่าอยากทำธุรกิจ ผมว่าลงทุนไปเที่ยวไหนอะไปที่เที่ยวจีนก่อนเลย
ใช่
มันเปิดหูเปิดตามาก
แล้วมัน safe พี่
อืม
มัน safe เราเดินตอนกลางคืนเราไม่ต้องกลัวโดนปล้นอ่ะพี่
อืม
ถ้าเราไปอังกฤษนะ มันมีข่าวคนโดนปล้นเยอะมากอ่ะ
อืม
แบบเพื่อนผมเพิ่งไปอังกฤษมาโดนปล้นกลางโซโหอะไรเงี้ย
เออ
มันอันตรายพี่ เมืองจีนเขาแทบไม่มี homeless ผมว่าไอ้ economy crisis เนี่ยที่เป็นไอ้เรื่องเรื่อง property อะยังไงรัฐบาลก็จะสร้างพวกนี้อยู่ดี
เออ
แล้วคนที่จะไม่มีบ้านเขาจะ rehouse ไปอยู่
อืมเล่าให้ฟังซิที่ตอนนี้มันมีเรื่อง บี ดี เอ็ม เอส ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันมีหลาย partner เข้ามา มันคืออะไรแบบ I อยากจะรู้มากเลยเรื่อง sustainability ต่างๆ
ครับผม
ของศรีพันวา
ฮะเราเพิ่งได้รางวัลเอ่อ Sustainability Hotel ก็เป็นเป็นโรงแรมที่ที่ carbon footprint น้อยสุดนะครับ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ก็น้องชายผมกับพ่อผมคุยมานานละคุยกับเขามานานละเขาก็มาเปิดที่ที่ศรีพันวา คนลูกค้าก็ใช้เยอะมากพี่ เพราะเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับ longevity wellness อะไรเงี้ยแขกก็ซื้อแพ็กเกจเยอะมากฮะ
เล่าซิแพ็กเกจอะไรที่เขาซื้อ
แบบ longevity หรือ youth นะครับเขาก็มี morning yoga มีนวดไทย chirotherapy มีทำหน้ามี HIFU ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกอืมฉีดวิตามินต่างๆ jet lag บ้าง aging บ้างอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกโรงพยาบาลอยากจะเป็น wellness
ครับ
ทุก resort โรงแรมอยากจะเป็น wellness I think everyone อยากจะเป็น wellness หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วเท่าที่ไปมาเขาบอกว่าเนี่ย พอมันมีเรื่องเครื่องฉีดเฉิดนั่นนะคนมันเหมือนกลับบ้านแล้วอยากสวยอะ
ใช่ครับ
มันจริงไหม
จริงครับ กลับบ้านได้อยาก glow
อืม
ใช่ครับ เพราะเพราะอย่างผมไป holiday นี่ผมกลับมาผมโทรม <laughs> ผมจะโทรมมาโอ้
เออ
อันนี้ holiday after after my holiday
เออ
ทีนี้คนเขาจะไปแล้วเขาจะรู้สึกดี
เออ
แบบมีห้องแบบ เราทำห้องพิเศษไว้นอนแสงแสงไฟเปลี่ยนสีได้อะไรเงี้ย